กี่เดือนแล้วคะ
ตอนนี้4 เดือนกว่าแล้วครับจะเข้า5
ค่ะ
เดือนแล้ว
ยังแพ้อยู่ไหมคะพี่
ไม่ค่อยแพ้ครับจะมีแพ้เฉพาะเดือน
อืม
2-3 เดือนแรก
ค่ะ
ตอนนี้ก็ปกติ
ค่ะรู้เพศหรือยังคะ
ตอนนี้ รู้แล้วครับ
เพศอะไร
ยังไม่ได้บอกใครครับยังไม่ได้บอกใคร
อ่าสมใจไหมคะ
ก็เก็บเป็นความลับครับ
ค่ะสมใจเราไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ happy อยู่แล้วครับ
อืมพี่แม่คะแต่ว่าดูเหมือนพยายามออกกำลังกายหนักไปหน่อยไหม
เตรียมตัวกับ
โอ้ยก็ปกตินะครับเขา
อย่างเขามีดราม่าในไอจีเนอะที่บอกเฮ้ยออกกำลังกายเยอะค่อนข้างหนักอะไรเนี่ย
เอ้ยก็ บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นดราม่าแต่เราคิดว่ามันไม่ได้เป็นหรอกมันเป็นเรื่องปกติเข้าใจว่าบางคนที่ ไม่ได้ออกกำลังกายอยู่แล้วในชีวิตประจำวันเห็นแล้วก็อาจจะตกใจเห็นผู้หญิงท้องถือ weight อะไรอย่างนี้แต่ถ้าดูจริงๆแล้วอ่ะ weight ที่เขายกอ่ะมันเบามาก ลูกใหญ่จริงแต่ค่านั้นแค่แบบ 2.5 หรือ 5 โลมันถือว่า เบากว่ายกลูกหมาอีกอ่ะ
จริงๆ
คือ
คือเราไม่ได้ตกใจหรือว่า
เสี่ยงเสี่ยงมากแค่ไหนคะหรือคุณหมอโอเคเนาะ
หมอโอเคอยู่แล้วครับคุณหมอและเทรนเนอร์ที่เป็นแบบรุ่นปรมาจารย์นะเทรนเนอร์เขาสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งบอกว่าควรจะต้องด้วยซ้ำเพราะว่ามันจะทำให้เราเตรียมตัวสำหรับการคลอดหลังจากท้องหลังจากที่คลอดแล้วก็จะฟื้นตัวเร็ว
ค่ะ แม่ครับ
ระหว่างที่ท้องอยู่ ผมก็เพิ่งไปศึกษาพวกนี้มาเหมือนกันนะก็บอกว่าเมื่อน้ำหนักทางท้องนี่เพิ่มเข้ามาก็จะมีอาการปวดหลังค่อนข้างจะเยอะเพราะฉะนั้นเราไปทำท่าที่มันเสริมตรงนี้จะดีมากๆสำหรับคนท้อง
ค่ะ แต่เหมือนแคปชั่นเราแบบแรงไปนิดนึงคนก็เลยเข้าใจผิดว่าเหมือนอย่าไปยุ่งกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอย่าไปยุ่งกับฉันคุณไม่ใช่หมอประมาณเนี้ยค่ะ
แรงอะไรฮะ อ๋อก็แค่ให้ความรู้มากกว่านะฮะจริงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงที่มีทักกันเข้ามาที่มีการแนะนำพูดแต่ว่าเอาจริงๆแล้วเราปรึกษาหมอจริงๆปรึกษาทุกๆเรื่องด้วยซ้ำแม้กระทั่งอาหารการกินวิตามินที่จะต้องทานท่านอนกิจกรรมอะไรที่ทำได้บ้างซักเพื่อผ้าได้ไหม คุณหมอก็อธิบายมาทุกอย่างว่าถ้าเกิดคุณออกกำลังกายอยู่แล้วในชีวิตประจำวันอ่ะมันไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องหยุดหรอก
แต่ลิเดียอาจจะ
แค่ปรับท่าให้มันเหมาะกับคนท้องมากขึ้น เบาลงแน่นอนอยู่แล้วเบาลงเยอะเลยแหละ แต่ว่าควรจะถ้าเกิดตัวเรา healthy ตัวคุณแม่ healthy ลูกก็จะออกมา healthy แน่นอน
แต่ลิเดียเหมือนใช้แคปชั่นเหมือนใช้คำพูดให้มันค่อนข้างแบบแรงไปหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่มั้งก็เขาอาจจะไม่ค่อย ไม่ได้นึกลึกขนาดนั้นเลยนะเขาไม่ได้ตั้งใจจะเหน็บใครหรือว่ากัดใครก็พูดตามสไตล์เขาปกติ
อืม
ได้คำไหนฮะผมยังไม่รู้เลย
เหมือนแบบว่าไม่ต้องสอนอย่าไม่ใช่หมออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่อืม
อ๋อ ก็ ความหมายบางทีกับการที่เขาแบบว่าโตในโรงเรียนอินเตอร์มันอาจจะมีการพูดที่อาจจะตรงนิดนึงซึ่งไม่ได้ตั้งใจจะว่าหรือว่าด่าใครแต่ว่าก็เป็นการอธิบายจริงๆว่าสถานะเราคือเรา ก็ไม่ใช่หมอคุณก็ไม่ใช่หมอเราคุยกับหมอ เราปรึกษาคุณหมอแน่นอนคุณหมอก็บอกว่าออกกำลังกายได้ควรจะออกกำลังกายด้วยซ้ำขอให้ออกแล้วไม่บาดเจ็บ
เห็นคอมเมนต์ที่เข้ามาไหมคะถาโถมเยอะมาก
ไม่อ่านครับ
อืม
ไม่มีเหตุผลที่จะต้องอ่านเดียก็ไม่อ่านเพราะว่า มันคือเรื่องที่ทุกคนรู้แหละเดี๋ยวนี้โลกโซเชียลคือใครเขียนอะไรก็ได้
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกสำหรับคนที่อยู่ในวงการโดนด่าทุกวัน
ค่ะ
เขียนอะไรพูดอะไรผิดสะกดผิดคำหนึ่งก็ยังสามารถเข้ามาด่าได้เพราะฉะนั้นมันเป็น เรื่องของคนที่ อาจจะไม่เคยเป็นแม่มาก่อนอาจจะไม่เคยมีความรู้ตรงนี้แต่ว่าผมก็พยายามจะแนะนำทุกคนนะบอกว่าสมัยนี้มันง่ายจะตายคุณพิมพ์เข้าไป Google นะออกกำลังกายสำหรับคนท้องหรือว่าพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้คุณก็จะมีข้อมูลเป็นล้านเพจเลยอ่านได้
ค่ะแสดงว่า
ศึกษามันซะเพราะว่ามันถ้าเกิดคุณตั้งใจว่าอยากจะมีลูกในอนาคตมีความรู้ตรงนี้มันดีกว่าไม่มีนะ
แสดงว่าดีก็ไม่
ผมเองก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ซื้อหนังสือแล้วก็เปิดเว็บไซต์ดู
ค่ะ
ก็ได้ข้อมูลมาเยอะแยะเลยสิ่งที่เราเข้าใจไปเองใน เมื่อก่อนอ่ะ มันเป็นเรื่องที่ไม่จริงหลายๆเรื่องเลยนะ
ค่ะแสดงว่าเดียก็ไม่ได้นอยไม่ได้สนใจอะไร
เนี่ยเขาสบายๆอยู่แล้วครับเขาไม่ได้คิดลึกขนาดนั้นเราเอาตัวเราเป็นหลักเอาให้ตัวเรา healthy ตัวเราสบายใจเอาให้ลูกที่อยู่ในท้อง healthy แล้วก็ออกมาแข็งแรงเราก็ happy แล้ว
ดูแลยังไงคะ
ดูแลปกติฮะไม่ได้ทำอะไรมากมายก็
ส่วนตัว อืม
กินอาหารที่คิดว่ามีประโยชน์ต่อเราซึ่งถ้ามีประโยชน์ต่อเราก็ต้องมีประโยชน์ต่อลูกแน่นอน
อือฮึ
พวกผักออร์แกนิกก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ
อือฮึ
ผักผลไม้กินได้เรื่อยๆลดกิน ปลาที่มันมีสาร mercury สูงก็ไม่น้อยหรืออะไรต่างๆที่คุณหมอแนะนำมามันสารพัดก็มีเป็น list อยู่ที่บ้านเราก็ทำตามนี้ฮะ
ทำตามคุณหมอทุกอย่างใช่ไหมคะ
ตามคุณหมอตามใจภรรยาสองอย่างนี้ชีวิตก็มีความสุขและไหลลื่น
ตัวเราเองเรามีแพ้แทนไหมคะ
อือฮึ
ไม่มีครับไม่มีมีด้วยเหรอ
อือฮึ
มีบางคนมี
ดูแลเป็นพิเศษไหมคะเพราะช่วงนี้ท้องเนาะอาจภรรยาอาจจะมี อารมณ์แปรปรวนเล็กน้อย
หงุดหงิดอยากกินอะไรแปลก
ไม่แปรปรวนนะไม่แปรปรวนไม่แปรปรวนก็ปกติมากเขาถือว่าเป็นคนที่นิ่งใจเย็นเพราะว่าคนรอบข้างก็มีประสบการณ์เยอะแล้วคุณแม่ก็
อา อือฮึ
คุณพ่อคุณแม่เดียก็แนะนำเขาหลายหลายเรื่อง
อืม
แล้วเรื่องที่เรา เข้าใจได้เราก็ทำตามบางเรื่องที่เราไม่มั่นใจเราก็เข้าไป search อินเทอร์เน็ตดูข้อมูล
ๆพี่แม่คะเหมือนเมื่อก่อนเราพูดว่ายังไม่อยากมีอีกสัก2-3
อืม
ปีแต่อยู่ดีมาโผล่มาอะไรเงี้ยคือตั้งใจไหม
มาเลย
มันไม่ตั้งใจใช่ไหมพี่ฟลุก
มาเลย ก็จะว่าไม่ตั้งใจ หรือจะตั้งใจก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็บอกไม่ถูกหรอกก็คือ บอกไปว่า ไม่เคยบอกว่าไม่อยากมีนะคือบอกว่า
ปีสองปี
ถ้ามีก็มี
อืม
ถ้าปีสองปีมีก็ดีแต่ถ้ามันมาเร็วกว่านั้นก็ยิ่งดีเพราะฉะนั้นเราก็ยิ่งเด็ก
ค่ะ
มีโอกาสได้เลี้ยงลูกแบบว่า สาวๆยิ่งรู้ถ้าเกิดอายุเกิน30ก็จะเหนื่อยนิดนึงเพราะฉะนั้นเดียอายุ28ก็ผมว่าอยู่ในช่วงที่กำลังดี แต่ก็ happy แน่นอน
เดียบอกครั้งเดียวติด
เออครั้งนี้
<laughs> ครับ
เดีย
อันนี้ก็
เดียให้สัมภาษณ์แบบ
<laughs> ก็ ประมาณนั้นนะมันเป็นเรื่องที่ แปลกเพราะว่ามีซื้ออุปกรณ์ <laughs> จากเมืองนอกมาเพื่อที่จะ test เรื่องของฮอร์โมนอะไรต่างๆ
อ่าฮะ
แล้วก็ลองใช้ดู
อืม
แล้วก็ติดเลยก็เป็นความโชคดีของเรา
อันนี้คือธรรมชาติใช่ไหมคะพี่ไม่ได้พึ่งอะไรเลยนะ
<laughs> ธรรมชาติแน่นอนครับ